สังเกตไหมคะ ว่าทำไมบางคนโตขึ้นแล้วไม่รักความสะอาด เพราะตอนเด็กเขาโดนบังคับให้ทำค่ะ ไม่เคยถูกสอนให้รักความสะอาดด้วยใจ แม่จ๋าเลยมี 3 วิธีที่จะสร้างนิสัยนี้ให้ลูกเรานะคะ วิธีที่ 1 ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง บ้านสะอาดเพราะแม่รักความสะอาด ไม่ใช่แค่เพราะแม่อยากทำค่ะ วิธีที่ 2 ชวนลูกทำงานบ้านด้วยกัน หรือทำกิจกรรมสนุกๆ ไม่ใช่การสั่งงาน วิธีที่ 3 ชมทุกครั้งที่ลูกจัดของหรือเก็บของเข้าห้อง ให้ลูกภูมิใจในสิ่งที่ทำนะคะ วิธีที่ 4 จูงใจให้ลูกเห็นว่าเวลาบ้านสะอาดแล้วน่าอยู่ ปลอดภัย จะนั่งนอนตรงไหนก็มีความสุขค่ะ เพราะเมื่อลูกรู้สึกดี ลูกก็จะทำสิ่งนั้นซ้ำโดยไม่ต้องบังคับ ฝากไว้นะคะ นิสัยรักความสะอาด ไม่ใช่สิ่งที่บังคับกันได้ แต่มันคือสิ่งที่ปลูกฝังด้วยความรักค่ะ ใจเบาๆ แค่ฟังก็เบาใจ